บริษัท wantai หรือสินค้าตราแพะเราคือผู้นำเข้าสินค้าเกษตรจากประเทศจีน และที่เห็นอยู่นี่คือพุทราเชื่อมตราแพะนะคะ สินค้าตราแพะทุกชิ้นถูกคัดสรรคุณภาพจากหลากหลายพื้นที่เพื่อให้ได้คุณภาพสินค้าตามที่เราต้องการ พุทราเชื่อมของเราจะถูกนำไปจัดเก็บในห้องเย็นตามอุณหภูมิที่ได้มาตรฐานเพื่อคงคุณภาพสินค้าให้สดใหม่อยู่เสมอ ก่อนส่งต่อถึงมือคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจสินค้าตราแพะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ บริษัท wantai international Trading จำกัดนะคะ พุทราเชื่อมไซส์ L ไร้เมล็ดในหนึ่งรังบรรจุอยู่ที่ สิบ กิโลกรัม สินค้าตราแพะทุกชิ้นมีรับประกันคุณภาพสินค้าและมีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะคะ